สูตรนี้สามารถเก็บรักษาไว้ในตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ และวันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆมาใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นยังไง ให้ผิวหน้าเราขาวกระจ่างใสและลดฝ้ากันค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นลดผิวแห้งกร้านและลดผิวแก่ก่อนวัยด้วยค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้ส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นน้ำมะนาวนะคะ หรือใครที่แพ้น้ำมะนาวก็สามารถใช้เป็นวิตามินซีสำหรับทาผิวก็ได้ค่ะสำหรับตัวน้ำมะนาวนะคะ เขาจะมีกรดผลไม้ จะช่วยเรื่องกระตุ้นทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้น และจะช่วยเรื่องลดเม็ดสีเมลานิน เช่นลดฝ้ากระจุดด่างดำด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้เราจะใช้น้ำมะนาวหรือว่าว่าวิตามินซีนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาปริมาณเท่ากันเลยค่ะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะมีวิตามินอ ีสูงนะคะ จะช่วยเรื่องเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ลดความแห้งกร้านของผิว ต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และที่สำคัญนะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดเม็ดสีเมลานิน เช่นลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากทำปริมาณที่เยอะขึ้นก็สามารถเพิ่มปริมาณไปได้เลยค่ะ ส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็นน้ำผึ้งลงไปนะคะสำหรับตัวน้ำผึ้งนะคะ เขาจะเป็นอาหารผิวชั้นดีนะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิว ลดความแห้งกร้านของผิว และทำให้ผิวเราเนียนเรียบเนียนนุ่มขึ้นด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้เราจะเติมน้ำผึ้งอยู่ประมาณแค่ครึ่งช้อนชานะคะเราจะใช้ไม่เยอะค่ะ ปริมาณเท่านี้เลยนะคะ ค่ะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ สูตรนี้สามารถเก็บรักษาไว้ในตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ก่อนที่เราจะนำมาใช้นะคะ ให้นำไปแช่ในตู้เย็นก่อนประมาณสักหนึ่งคืน หรือว่าประมาณสักแปดชั่วโมงก็ได้ค่ะ
สูตรนี้เขาจะเป็นไขประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถค่อยๆแตะลงไปนะคะ แล้วก็นำมาทาที่ผิวหน้าเราได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถใช้ทาบำรุงผิวทุกคืนก่อนนอนได้เลยค่ะ ตัวเนื้อครีมนะคะ เขาจะซึมลงบนผิวเรานะคะ แล้วก็สามารถใช้ครีมสูตรนี้นะคะ มานวดยกกระชับผิวได้เลยค่ะ แต่ถ้าสำหรับใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าลักษณะผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราไม่ต้องล้างออกค่ะ สามารถนอนแบบนี้ได้เลยค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาจะสังเกตได้ว่าผิวจะมีความแบบเนียนนุ่มและผิวกระจ่างใสขึ้นมาค่ะ และสำหรับสูตรนี้นะคะ แนะนำให้ทำอย่างต่อเนื่องทุกๆวันนะคะ ความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอย รอยเหี่ยวย่น รอยตีนกา หรือว่าร่องแก้ม ไม่ควรพลาดสูตรนี้เลยนะคะ นำสูตรนี้ไปลองทำกันได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ